อีกหนึ่งคู่รักที่น่ารักแม้จะไม่ค่อยมีภาพคู่เท่าไหร่แต่ก็หวานชื่นมื่นมาตลอด มีโมเมนต์คู่ทีไรก็หวานมดขึ้นจอถึงขั้นคลั่งรักเลยล่ะค่ะ ระหว่าง แกงส้ม ธนทัต ชัยอรรถ หรือแกงส้มเดอะสตาร์และหวานใจ ดาวณัฐภัสสร สิมเสถียร หรือดาวโอเกะหวานกันขนาดนี้หลายคนก็ลุ้นข่าวดีว่าเมื่อไหร่จะแต่งงานกันเอ่ย ล่าสุดหนุ่มแกงส้ม ได้เปิดใจถึงประเด็นนี้แล้วจ้าโดยเจ้าตัวบอกว่า เรื่องนี้ต้องใจเย็นใจเย็นยังไม่ได้มีการคุยกันขนาดนั้น แต่ถ้าพร้อมเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นด้วยที่อายุก็ขนาดนี้กันแล้วว่ามีบ้างที่คุยกันเรื่องนี้ คุยเรื่องอนาคตแต่ไม่ถึงขั้นวางแผนว่าจะขออะไรยังไง คือถ้ามีข่าวดีเมื่อไหร่บอกให้รู้แน่นอน